ตอนที่3บุปผาสีคราม กลุ่มคนที่เต็มไปด้วยความลึกลับจี๊ดเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้สำเร็จแล้วเจ๊หัวหลัน หลอกได้แม้กระทั่งหนูที่มีความตื่นตัวอย่างไร้ที่ติกับดักเจ๊หัวหลันนี่ สุดยอดไปเลยข้านี่ถึงกลไกที่ตอบสนองทันทีแม้แต่น้ำหนักน้อยนิด <laughs> ไม่ต้องก็ได้ เอาแค่นี้ก็จับหนูได้เหลือเฟือแล้ว จี๊ดจี๊ด สั่งสอนนาง วายข้าขอโทษอาเจ เจ้าใหญ่โง่ เป็นเรื่องที่โง่ เอาแต่มองนิ้วชี้ ทั้งที่ชี้ให้ดูดวงจันทร์ ให้นางอดอาหาร จนกว่าจะฉลาดขึ้น นั่นเป็นคำพูดที่ดูฉลาด เมื่อรู้ว่าเจ๊เราชอบอะไร หัวหลันแห่งบุปผาสีคราม สถาปนิกแห่งความตาย นางชอบให้เรียกว่าศิลปินมากกว่าคนให้บริการ เหนียวทงกระบี่อำมหิตเขามาถึงสมาคมมังกร อ้างว่าเพื่อปกป้องเรา แต่เขาเป็นเหมือนปิงที่เกาะไม่ปล่อย กะดูดเราจนกว่าจะแห้งตาย เราว่าจ้างนักวางกับดักเป็นจำนวนมากมาจัดการเขา แต่ดันล้มเหลวทั้งหมด เราจึงต้องเผชิญกับผลของงานที่ล้มเหลว เรามาหาท่านก็เพราะเราได้ยินเรื่องราวของสำนักบุปผาสีคราม ไม่ต้องกลัวผลสะท้อนแม้งานล้มเหลว พวกเจ้ามาถูกที่แล้ว วิธีการของเราก็คือทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเป้าหมายของเรา เราอาจจะต้องล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เราไม่เคยเผชิญกับการโต้ตอบ และนั่นเป็นจุดขายที่ไม่ซ้ำกับใครของเราโฮโฮโฮงั้นเราคงต้องฝากไว้กับแม่นางซะแล้ว โถจะไปกันแล้วเหรอ ละอายใจจริงๆ ข้าหมักเหล้ากระเทียมเอาไว้จนได้ที่แล้ว เจ้าน่าจะดื่มสักกงสองกงนะ ขอบคุณที่เสนอ แต่เรารีบอยู่ ว้า อะไรกันพลาดอีกแล้วหรือนี่ พวกมันจะให้กลุ่มบุปผาสีครามไปจัดการกับใครกันนะ มาฉีกหน้าข้าอย่างนี้ พวกมันต้องชดใช้ บอกไปไม่ได้หรอ ว่าเจ๊แกพูดเองเออเองทั้งนั้น สมาคมมังกรทองใช่ไหม เจ้าคือเป้าหมายต่อไปของข้า ข้าจะให้พวกเจ้าต้องร้องไห้อ้อนวอน ขอโทษจนน้ำตาไหลเป็นสายเลือด ไอ้พวกโง่เจอกูแน่ ศิลปินต้องไม่ยอมรับความขายขี้หน้า แล้วไงเหล้าหมักกระเทียมน่ะเหรอ เจ้าเองก็รู้ว่าเราสามารถต้มมันได้ ไม่ใช่เหรอ นี่มันปล้นกันกลางวันแสกๆชัดๆ เอานี่เหล้าหมักกระเทียมของเจ้า ไอ้โง่ เจ้าเองก็แค่ทำเป็นไม่ได้ยิน เรื่องที่นางพูดก็แค่นั้นก็พอ เสร็จเรียบร้อยกับดักพร้อมแล้ว
ปรบมือให้เจ๊แกหน่อยเว้ย
ดีมากเลยเจ๊ สะพานนี้แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักได้แม้กระทั่งกองทหารจะข้ามผ่านไปมา แต่คงไม่มีใครคาดถึงว่ามันจะยุบถล่มลงไป แม้แต่กระรอกตัวเดียวที่วิ่งผ่าน ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่แล้วค่ะ ขนาดเราสังเกตดูตอนที่เจ๊ทำงานตลอดเวลานี่ ยังแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย งานศิลปะอย่างแท้จริง <laughs> ดีแล้วตอนนี้เป้าหมายของเราอยู่ที่ไหน ขอดูหน่อยสิ อีก10 นาทีเขาจะผ่านมาทางนี้ อะไรกัน มีอะไรเพิ่งผ่านเราไป มันไปไวมาก ไม่แน่ใจว่าคนหรือหมู อะไรนะ หมูเหรอ ข้าก็เห็นมั้ง หมูหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ วิ่งข้ามสะพานไป พวกเราก็เห็นเหมือนกัน เป็นไปได้ไง หมูวิ่งข้ามไปและมันยังรอดไปได้ด้วยหรือ เป็นไปได้ไง มีรอยต่อตรงช่องว่างที่ทำงานไม่ถูกต้องเหรอ หายเลี้ยว ไม่น่าเจหัวล้าน ขอบคุณสวรรค์ที่นางผูกเข็มขัดนิรภัยไว้ ปลอดภัยหรือเปล่าเจ๊ ไปดีกว่า เมาแล้วว่านางหมดสติไปแล้วนะ รีบดึงนางขึ้นมา อามิตาพูดดูไอที่มันลอยกุนจากซาลาเปาให้ความรู้สึกว่าทำให้ความรู้สึกมันทำด้วยเห็ดหอมกับผักด้วยใช่ไหม แน่นอนซาลาเปาชุดนี้ปรุงพิเศษเพื่อไต้ซือโดยเฉพาะเลยขอรับ ตมาติดค้างประสบอีกครั้งแล้ว เอานี่ค่ะซาลาเปา หามีได้ขอรับ เราต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณหลวงตา หลวงตา ยกโทษให้พวกเราด้วย เปิดประตูที่ตั้ง10 วันแล้วนะที่ท่านไม่ออกไม่กินไม่ดื่มอะไรเลย เงียบใส่หัวไปจากนี่เลยนะเฮ้ย จะสนใจทำไมว่าข้าจะอดตาย ในเมื่อพวกแกไม่จัดของที่ข้าขอมาให้ และเมื่อเจ้ามาถึงพรุ่งนี้ อามิตาพูดนี่เขาลงไปถึงนั่นจากตรงนี้แล้วนี่ ช่างเป็นคนที่น่าสนใจจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า หลวงตา แง้มประตูออกมาหน่อยก็ยังดี เราเตรียมข้าวต้มงามาให้ พวกเราห่วงว่าท่านจะทำร้ายตัวเอง ไอ้พวกบ้า ข้าบอกให้เจ้าออกไปให้พ้น ใครจะไปสนข้าวต้มงากัน เสร็จแล้วยังดีนะที่ข้าเตรียมกับดักสำรองไว้ ตามเส้นทางที่เขาจะผ่าน ว่าแต่เจ้าหมูอ้วนที่ข้ามสะพานไปก่อนนั้น อาจเป็นจอมยุทธยอดฝีมือ แทนที่จะเป็นหมูก็ได้นะ เจ๊ก็รู้พวกเขามีวิชาก้าววิชากระโดด มีคำกล่าวว่ายอดฝีมือย่ามก้าวเดินจะไม่ทิ้งรอยเท้าไว้บนหิมะ เยโง่ เจ้านี่ช่างโง่เขลาเสียจริง จอมยุทธยอดฝีมือก็คงใช่นะ ข้าจะต้องบอกพวกเจ้าอีกกี่ครั้ง ไอ้ของอย่างฝ่ามือลมท่าร่างมันก็แค่สิ่งที่พวกอันธพาลที่ฝึกวิทยายุทธสร้างขึ้นมา เราเป็นสถาปนิกมีจุดหมายจะยกระดับฝีมือของตัวเองในรูปแบบศิลปะ ถ้าเจ้ามีเวลาฟังเรื่องหยาบคายของพวกอันธพาลนักล่ะก็ลองนึกถึงกับดักชิ้นใหม่ดูสิ
พวกเราขอโทษเจ๊จริงๆ
หวังว่าพวกเจ้าจะได้รับบทเรียนกันแล้วนะก็ฮึบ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 
หยุดก่อน
พูดกับข้าเหรอ เออ เจ้านั่นแหละ มานี่ มาตรงนี้ มีอะไรเหรอ นั่นไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย เห็นมะเห็นมะนั่นคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นเป็นปกติ เจ้าจะต้องติดกับดักและโดนหั่นเป็นชิ้นๆ ข้าเห็นแล้ว ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่ามันสุดยอดไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่ มับเขาให้ ครั้งก่อนก็เป็นเจ้าไม่ใช่เหรอ เจ้าเป็นอะไรกับกระบี่อำมหิตหนิวทง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ เจ้ายังทำลายกับดักที่ข้าเตรียมไว้ดักเขาเหรอ รู้ไหมว่ากับดักแต่ละอย่างต้องเสียค่าใช้จ่ายมากขนาดไหน รู้หรือเปล่า ข้าเป็นคนดูเฉยๆเองนะ จับใครกัน เจ้าคือนางผู้หญิงที่ข้าเห็นตอนทำลายสะพานพังนี่ อย่างนั้นกับดักนั่นเตรียมไว้จัดการหนิวทงใช่ไหม
ชิบหายแล้วพวกเราสวยกันละทีนี้หนีเร็ว
ใครว่าข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปกันฮะ
ชิบหายแล้วอาเจ้
เฮ้ย ท่านขอรับ ตอนนี้ข้าคิดว่าท่านกำลังเข้าใจผิดเสียแล้ว เจ้าหลบกระบี่ข้าได้ ข้าเห็นว่าตอนนี้สมาคมมังกรทองส่งคนที่พอจะมีฝีมือมาแล้ว ไม่นะ ไม่ใช่ ตายไปซะ ข้าก็แค่ผ่านทางมานะเฟ้ย มีใครเห็นหรือเปล่า มีใครเห็นหรือเปล่า ไปกว่า ข้าเห็นนะ ข้าด้วย ข้าที่สาม เย่ ข้าบอกแล้วว่าเจ้าหมูอ้วนในตอนนั้น เขาเป็นยอดฝีมือ ฮูเล่ ฮูเล่ เจ้าหมูอ้วน เขาช่วยชีวิตพวกเราไว้ด้วยแหละ
สาวๆ เจ้าคะเฮ้อเจ๊ ตอนนี้ข้าควรทำอย่างไรดี
ว่าไงนะ ตัดภาพมาที่โรงเตี๊ยม
ซาลาเปาโคตรอร่อยเลย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เขามีเจ้าของร้านแล้วเหรอนี่โธ่เจ๊ของเราทีนี้นางจะทำยังไง ฮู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 เจ้าหมูอ้วนตัวนั้นจีบข้าเมื่อครู่นี้เอง ตอนนี้ยังไปล่อลวงสาวๆอื่นอีกหรือนี่ นี่คือสาเหตุที่ข้ามักโกรธเกลียดผู้ชายและเย็นชากับพวกเขา ข้าจะต้องติดตั้งกับดักสุดโหดเอาไว้ ขนาดผียังต้องกลัว คอยดูนะแกเจ้าหมูอ้วน จบไปอีกหนึ่งตอน